สร้างรายได้จาก Facebook ด้วย ChatGPT นะครับ วันนี้ผมครูยูนะครับจะพาทุกคนเนี่ยไปใช้เจ้า ChatGPT นะครับ ChatGPT เนี่ยเป็น เอ ไอ ตัวหนึ่งครับที่มีความสามารถทางด้านสร้างข้อความและรูปภาพครับอ่ะโอเคนะครับเนี่ยผมเนี่ยนะครับนะได้ป้อนภาพผมเนี่ยลงไปก็คือภาพนี้นะเราอัปโหลดภาพเราลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็สั่งครับนะใช้คำสั่งนะเพื่อให้ได้ภาพแบบนี้ครับนี่เห็นไหมครับนะอันนี้เราใช้คำสั่งนี้นะครับนะแล้วก็ได้ภาพแบบนี้ลงไปนะครับ คุณจะสั่งเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับนะเราก็บอกว่าขอ prompt หรือว่าคำสั่งภาษาไทยนะครับ เราก็จะได้คำสั่งนะครับเนี่ยที่เป็นคำสั่งภาษาไทยออกมานะครับ หลังจากที่เราได้ภาพแล้ว เราก็เอาไปโพสต์ใน Facebook นั่นเองนะครับ นี่คือภาพนะครับที่ผมเนี่ยนะครับโพสต์ลงไปนะครับนะอยู่ใน Facebook นะครับนี่นะครับ ผมมีใน Facebook นะครับมีคำสั่งให้พวกเราด้วยนะ นี่คือ Facebook นะครับก็มีผู้คนเนี่ยนะครับเข้ามากดไลค์มากมายนะครับ แล้วก็มีแนวทางในการใช้ด้วยนะครับ อันนี้คืออยู่ใน Facebook นะครับ อย่าลืมนะครับ กลุ่มที่ชื่อว่าครูยูนะครับ เป็นความรู้ฟรีด้วยนะครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราเนี่ยนะครับจะได้เงินยังไง ภาพนี้นะครับที่ผมเนี่ยโพสต์ลงไปใช่ไหมครับ มียอดดูประมาณ หกหมื่น กว่ายอดดูนะครับ นี่นะก็คือสถิติต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูยอดเงินที่เกิดขึ้นครับ อันนี้คือภาพนี้ใช่ไหมครับ นี่นะครับยอดเงินที่เกิดขึ้นนะครับ ช่วงสงกรานต์นะครับนะก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบห้าดอลครับทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะทำเงินเนี่ยโดยใช้ เอ ไอ เนี่ยนะครับนะสร้างเป็นรูปภาพหรือว่าสร้างข้อความนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไปโพสต์ลงใน Facebook เพื่อเป็นการทำเงินเนี่ยฮะทำให้เราเนี่ยนะครับนะทำเงินได้เร็วขึ้นนะครับ เรามีผู้ช่วยเนี่ยที่เป็น เอ ไอ ที่ดีนะครับ ผมมีคลาสเรียนที่ชื่อว่าวิดีโอ เอ ไอ สร้างรายได้นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนข้อความเป็นภาพนะครับ สามารถเปลี่ยนภาพเป็นวิดีโอได้นะครับ แล้วพบกันในคลาสเรียนที่ชื่อว่าวิดีโอ เอ ไอ สร้างรายได้ เรียนออนไลน์เรียนที่ไหนก็ได้ และมาสร้างรายได้เนี่ยอยู่บน Facebook กันครับ ไปนะครับทุกคน